ราคารับซื้อน้ำมันพืชเก่าวันนี้ปรับขึ้นไปเป็น 320 บาทแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบว่า ราคารับซื้อน้ำมันพืชเก่าวันนี้นะครับปรับขึ้นไปเป็น 320 บาทแล้วนะครับผมสำหรับน้ำมันพืชเก่านะครับหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณนะครับช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมนะครับแล้วก็อย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับคุณสามารถกรอกใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยนะครับผมน้ำมันพืชเต็มปี๊บแบบนี้นะครับขายพร้อมปี๊บวันนี้จะอยู่ที่ 320 บาทนะครับผมและสำหรับปี๊บที่ใส่น้ำมันพืชนะครับผมขอเป็นปี๊บสวยๆแบบนี้นะครับที่ไม่มีการเจาะบริเวณปากปี๊บนะครับผมแล้วก็บริเวณก้นปี๊บนะครับต้องไม่เป็นสนิมนะครับผมลูกค้าสามารถกรอกใส่ปี๊บมาขายผมได้เลย และถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีปี๊บเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับคุณสามารถกรอกใส่ขวดใส่แกลลอนมาขายผมได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเป็นกิโลนะครับวันนี้เนี่ยน้ำมันพืชหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 17 บาทนะครับผมน้ำมันพืชเก่าแบบนี้อยู่กิโลกรัมละ 17 บาทนะครับ และสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับผมลูกค้าสามารถ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ